สวัสดีครับอยู่กับ TARARIN CUISINE นะครับวันนี้นี่เราจะมาทำอาหารกันนะครับซึ่งก็ต้องมีแขกรับเชิญแล้วก็คนข้างๆผมเนี่ยหายไปแล้วแต่วันนี้มีคนใหม่มาครับเป็นดีกรีนักกีฬานักบาสระดับทีมชาติ ต้องขอเชิญกับคุณป๊าครับคุณยศ
โคบี้ เฮียรถกูรถครับ ผม นายกรัฐมนตรี
เฮ้ยไปไอ้เหี้ยไปนั่งฝั่งนี้ดินะยังไงบ้างครับคุณยศ
ดีครับวันนี้มาทำกับข้าวกับชื่ออะไรชื่อช่องชื่ออะไรนะ
TARARIN CUISINE
มาทำกับข้าวกับ TARARIN CUISINE นะครับ อันนี้เมนูที่เราทำทำทำอะไรครับเนี่ย
วันนี้เราจะมาทำโอยาโก ด้งมึงรู้ป่ะโอยามาจากแปลว่าอะไร
โอ้ยใหญ่ว่าอะไร
มามึงไปญี่ปุ่นมาไม่ใช่เหรอ
ไปแต่ไม่ได้พูดแต่พูดพูดแต่ซึมิมาเซมซึมิมาเซม
โอยามันแปลว่าพ่อแม่ส่วนโกะมันแปลว่าลูก
แล้วดงอ่ะ
ข้าวไง
ด้งก็ข้าวไง เออเนี่ยเนื่องจากน้องปาร์คเนี่ยไปญี่ปุ่นมาเราก็ต้องทำอาหารญี่ปุ่นให้กินตอนแรกว่าจะทำเนื้อย่างแต่ว่าเนื้อย่างไอ้ฟิล์มจองไปแล้ว
โอ้
มันจองไว้กี่เดือนแล้ว กูว่าเกือบสามเดือนแล้ว
เออ
อะไรผมก็ทำให้เขากินตั้งเยอะเนื้อย่างอะ
วันนี้ไงเรามาทำอาหารญี่ปุ่นไงเพราะว่าเราเก็บเนื้อย่างไว้ให้ฟิล์มก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราทำโอยาโกด้งซึ่งก็ต้องเหมือนเดิมเราต้องมาลุ้น
ผมสมรับ
สูตรผสมลับ
เขากดได้ไหม
ใช่มึงต้องกดอยู่แล้ว
ให้มึงเอากระเทียมเจียวมาให้กูได้ไหม
เอ้ยลืมบอกมันมีเอ่อช็อกโกแลตป๊อกกี้โอริโอผงกระเทียมเจียว
แล้วผมต้องกินไหมเนี่ย
มึงต้องแดกดิ
ต้องได้ดิ
กูต้องกินด้วยเหรอ
เออ
ถ้ากูได้ป๊อกกี้กูก็ต้องกินเหรอ
จะกินกดดิ
เอาไปกดเลย เฮ้ยมึงได้ป๊อกกี้ป่ะ
ป๊อกกี้ว่ะ
โหแล้วกูไม่น่าพูดเลยกูต้องแค่
อ่ะป๊อกกี้นะครับก็จะเป็นวัตถุดิบลับที่น้องปาร์คซื้อฝากมาเราก็ต้องใช้ให้มันคุ้มนะครับ
ใช้กินอย่างเดียวอร่อยแล้วพี่ไม่ต้องมาใส่
ไม่เราต้องต้องต้องทำไอ้เหี้ยมันมีข้าวอยู่นะเว้ย
อ่ะที่แล้วป๊อกกี้รสอะไร
รสข้าวไง
เออว่ามีรสรสข้าวด้วยนี่หว่า
เออ
เออเออ
น่าจะเข้าวะเอาไปเราไปทำอาหารกันเลยดีกว่ายืนข้างกูโอเคนะครับเข้าครัวมาแล้วไปน้องปาร์ค
ให้ให้ผมทำอะไร
ล้างไก่ให้หน่อย
มางานยากเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยแค่ล้างไก่พี่ อ่ะล้างเลย มึงรู้เปล่าว่าโอยาโอยาโอยามันชื่อเหี้ยอะไรนะ
โอ้ยอยากกดดง
โอยาโกด้งมันทำมาจากอะไรรู้ป่ะ
ทำจากไก่
เออมันทำมาจากไก่ให้มึงรู้ได้ไงอ่ะ
กูคงไม่รู้หรอกที่กูทำอะไรอยู่เนี่ย
มันมันก็คล้ายๆข้าวผัดเนื้อของญี่ปุ่นใช้น้ำมันเยอะยาวัตถุดิบใช่ไหมมันก็จะมีไก่มี
หอมใหญ่
หอมใหญ่มีไข่เออแล้วก็มีมีซอสนี่จริงจริงๆเขาเขาแนะนำให้ทำเองแค่แต่ว่าเราไม่มีตังค์ไง
ยุ่งยากเอาซื้อเอาง่ายกว่า
เออซื้อเอาง่ายกว่าเฮ้ยมึงอยากกินเป็นซอยหรือมึงอยากกินเป็นไอ้นี่มึงอยากกินซอยหรือมึงอยากกินเป็นแว่น
อยากกินเป็นแว่นเพราะว่ามันไวอันนี้
นี่เชฟทำอะไรอ่ะ
หั่นเป็นแว่น
อันนี้ที่ที่เขาหั่นแล้วเขาจะร้องไห้นะ
ลองปะล่ะ
ลองดิ
ไม่เห็นเท่าไหร่
นะ มันไม่ลอง
จริงไหมตัว
น้ำตาลูกผู้ชายนี่หว่า
เฮ้ยมึงมึงโดนได้ไง
แล้วไงเราเอาแบบ
ปกติชอบเป็นแว่นหรือเป็นซอย
ปกติชอบซอย
หอมมาเหรอหอมมา
อ๋อชอบซอยผมเหรอ
ใช่ปกติชอบซอยหอมอยู่หอซอยทุกวันบางคนชอบทำกับข้าว
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวผมซอยให้ดูเลย
กูจำได้มุกที่แล้ว เทปที่แล้วก็มี
เอาพรุ่งนี้ก็มีแล้วเหรอเอาผมว่าผมหาแล้วนะเอาซ้ำแล้วเหรอ
ป้ามายืนหลังกูนี่มาคราวนี้ใช่ไหมเราก็จะไม่ใช่ไอ้สัตว์มายืนฝั่งนี้เราก็จะเอ่อใช้ไอ้ที่เนี่ยต้มก่อน มายืนไกลจัง
ไม่ไกลไม่ไกลไปเลย
เอามาเปิดไฟร้อนกัน
มันเดือดยัง
ยัง
ใช่เหรอ
กูต้องด่าอีกไหมเนี่ยยศเอ้ย
เอ้ยเขาดูพี่พูดอะไรเยอะไหม
ไม่ได้พูด
ไอ้เหี้ยเครื่องขุดบิตคอย
เฮ้ยสรุปเป็นเครื่องขุดบิตคอยจริงไหมเนี่ย
เออเป็นจริง
จริงก็เหี้ยพี่
แซวเยอะกูเริ่มเชื่อนะ
มึงจะเชื่อได้ไงเหี้ยพ่อก็ต้องเป็นคน
แต่ แต่เป็นเก้าเป็นจริงนะ
เอออันนี้ของจริงแต่หายแล้วไงอันนี้คือใส่เพียวๆแล้วป่ะพี่หรือผสมน้ำเปล่า
ว่าจะผสมน้ำมัน
น้ำมันด้วย
นิดนึงนิดนึง
มันขนาดไหน
ไหนมันยังไงวะป๊า
ไหนมันไงวะ
แล้วคราวนี้จริงๆอ่ะตอนแรกกูว่าจะหมักไก่ใช่ไหมแต่สูตรเขาไม่ได้เขียนมาอ่ะคราวนี้ไอ้ปั๊กเหี้ยกูลืมอ่ะ <laughs> กูลืมหั่นไก่
ก็ว่าอยู่
มาผมผมมาได้ผมมาได้
มามาปั๊กหั่นด้วย
อันเต่านะ
หั่นเตาหั่นเตา กูจะร้องเพลงเต่าสมชายกูลืมร้องว่าไงวะ
เต่าจ้า
ไม่ใช่
เลี้ยง
ไม่ใช่ช่างแม่งเรื่องเต่าอ่ะมาทำอาหารบ่อยอะ
บ่อยนะเห็นชอบซอย
คุณก็เคยกินสเต็กฝีมือผมทำกระทะ
ไม่เคย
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 กูว่าต้องกินอีกรอบ
เออต้องไปกินอีกรอบไม่เคยทำไมมีอีกรอบอะ
<laughs> อยู่ทหารไอตัวอร่อย
ตัวอร่อยกำลัง ใช้ชีวิตอยู่
เฮ้ยแต่ป้าไปแมคโครบ่อยไงปกติซื้ออะไร
ซื้อซื้อเนื้อครับพี่เนื้อเดียวผมไหม
เดี๋ยวเดียวนะ
โอเค
เนื้ออะไรวะ สรุปเนื้ออะไรวะ
ต้องไปถ่ายปื้ม
เนื้อวัวนี่แหละพี่
ต้องไปถ่ายปื้มเรื่องนี้
อืมตัวจริงไง
อ๋อเดี๋ยวนี้พี่ปื้มเขาตัวจริงเรื่องเนื้อเหรอ
ตัวจริงเรื่องเนื้อเลย
เนื้อเดียวกูเนี่ย
เนื้อเดียวกันเนื้อเดียวกัน
ปื้มไหน
กลิ่นมันหอมกันนะเนี่ย
กินไอ้เนี่ยเหรอ
ไม่ส้นตีนกู
มันเหมือนคาราเมลวะ
ว่าเหมือนเหมือนมันไหม้แบบพี่
แล้วถ้าคาบาวอ่ะ
คาราเมลก็แต่แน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 ่ไง
หน้าฝนมึงไม่เอาสัญญาหน้าฝนหน่อยอะไรเงี้ย
เอ้ยพี่ได้ลองกินน้ำเก๊กฮวยคาราบาวยังเก๊กฮวยมีฟองอ่ะ
เยี่ยวนะ
มันทำแล้วเหรอ
เก๊กฮวยมีฟองอ่ะ
ทำแล้ว
เขาทำแล้วคาราบาวพี่อร่อย
ทำแล้ว
แล้วเขาทำทำไม
เรื่องของเขาอีกอะ
เออเรื่องของเขา
มึงก็อยากรู้ทุกเรื่องไอ้เหี้ย
แล้วถ้ากินถ้ากินผสมกับไอ้เครื่องเครื่องดื่มชูกำลังเข้าไป
พี่ลองปะล่ะผมเลยผมทำไม่กิน
เฮ้ยไอ้เคี้ยวกูลืมอีกแล้วลืมซื้อต้นหอม
เดี๋ยวให้พี่อ้ำหอมให้
ไอ้เหี้ยมึงซ้ำมุกเดิมเลยอ่ะเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยจริง
แล้วกูเล่นอย่างบ่อยมึงเนี่ยแล้วกูเป็นตากล้องกูยังต้องทำนี่อีก
เฮ้ยคุยเรื่องบาสดีกว่าไอ้ฟ้าเป็นไง
อ่ะพี่พี่ได้ดูได้ดูเกมล่าสุดยัง
ไม่ได้ดูตื่นไม่ทัน
ให้กูคุยเรื่อง
เฮ้ยดาราหรือบอสตัน
บอสตันอยู่แล้ว
โอ้โห
มันไปไม่ได้ไอ้เหี้ยอะไรใครไคลี่เออเออวิ่งอะไรอ่ะ
แล้วเมื่อไหร่ซื้อกระทะทุกอย่างก็ทำเป็นหม้อนี่เราชอบหม้อนะ
ใช้บ่อยไงหม้อ
ใช้บ่อยนะหม้อ
มาพอแล้วตอนนี้มันยังไม่เป็นรูปเป็นร่างใช่ไหมหน้าตามันยังไม่มา
พอจบก็ยังไม่มา
เราต้องรอก่อนคราวนี้ไอ้ปั๊ก
เดี๋ยวต้องรอ
ครับ
ไปเอาป๊อกกี้ในตู้เย็นมา
ว่าเราเราเราลืมมันไปไหมป๊อกกี้เนี่ย
ไม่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 ลืมไม่ฮะ
เอาเยอะปะ
เอาไม่ทั้งหมดอะ
ห้องน้ำว่างมาชั้นบนอ่ะผมจองเลยนะ
กูพูดวัตถุดิบไปยังวะ เราพูดไปแล้วนี่
แล้วกระทะยังโซยัง
นี่ครับวัตถุดิบของเรา
เอาครกเอาครกมาล้างเหมือนเดิมแล้วจะเล่นมุกไอ้ล้างครกอีกป่ะเล่นไหมลองเล่นไหม
มีด้วยเหรอลาโค
ลองเล่นไหม
มีมี
โอ้โห พี่ทำส้มตำกินเหรอ
เฮ้ยไอ้ทหารมันอยู่กับกูตอนตำส้มตำนะ
เฮ้ยใช่เหรอพี่ทำทำส้มตำกินด้วยเหรอ
เออเผ็ดชิบหายขนาดใส่สี่เม็ด
เรียกว่าเป็นที่ครกว่ะ
ครกมันถึงใจเลย
ถึงใจ
ป้าป้าไปเล่นมุกล้างสากด้วย
ไหนล้างสากล้าง ไหนล้างสากล้างไง
นี่ไง
เออนี่ไง
อ๋อ เออกูก็ว่าเออมันมุกได้ไงวะผมจะเล่าให้ฟังเมื่อก่อนผมนี่ตัวตำตำส้มตำเลยนะ
ตำตำเลย
ตำไง
สืบตำอะไรหรือตำอะไร
มันก็มีแล้วแต่ทางเลยมันจะเล่นทางไหน
ผมว่าตำตำจริงเลยไม่มุกอันนี้จริงๆป๊อกกี้ผมมา
เราจะใส่ไก่แล้ว แล้วก็ตำไป
ตำ
เบะ
เอาแล้วผมถามตรงๆเลยที่อ้ำมันจะแดกได้จริงเหรอ
ครั้งที่แล้วอิตาลีลำไห้ยังแดกได้เลย
อืม
ชื่ออะไรล่ะ
อิตาลีลำไห้
แล้วอันนี้เราต้องคิดชื่อเมนูไหมเนี่ย
มึงเตรียมมาเลย
โอยาโกะด้ง
เสกมากูเตะไหม
เอาเอารหัสหนังโป๊ไหม
ไอ้ที่ ดับเบิลยู เอ เอ ดี หนึ่งหนึ่งสอง
แม่งมีน้ำด้วยประเด็นนะ มีงานน่ากินไหมครับ
มึงดูว่ามันจะเหมือนไอ้นี่เขาเรียกว่าผงอะไรวะ
โคเคน
ไม่ใช่ผง
เออรู้มือรู้มือ
ครัมเบิลเออมันจะเป็นครัมเบิล
มันไม่เบิ้ลในผมแล้วอะพี่ มันเหลวแล้วอะ
โอ้โหเฮ้ยอันนี้เราทำอะไรกันนะสรุป
กูจะแดกได้ไหมเนี่ย
ไงต่อ
ตอนนี้ก็จะผัดไฟแรงแล้วเราผัดไฟอ่อนให้ไก่มันสุกเลย
แล้วแล้วแล้วถ้าผัดไฟลอยเป็นไง
แล้วผัดไฟลอยก็เมาเอ้
แล้วไฟเย็นนะ
แล้วไฟเย็นก็
อ๋อไฟไฟเย็นยังโอม
อุ้ยโอ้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 
ไฟเย็นยังโอมใช่
เออ
อยาก
เอ้นี่พัก
อยากทำบ้างอ่ะ
ตัดรสดีให้หน่อย
ไอ้เขาเอาตัวมึงอย่างมึงไปเล่นได้ยังไงวะนี่ได้เล่นอยู่
จุดที่สองนะเห็นเนี่ย
ตรงเชียร์
ไม่เชื่อ พอแล้วโอ
โอ้ย
้ กูกูว่าเค็มแล้วแหละ
กูว่ารู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยจานเนี้ย
เชื่อรสมือผมพี่
อืมโอ้โหกูแสบจมูกเลย
ไม่เดี๋ยวมันต้องตัดหวานไงเลยต้องหนักเค็มหน่อย
ปั๊บไปเอาข้าวใส่ไมโครเวฟให้หน่อย
นี่มันรายการอะไรวะที่ใช้แขกรับเชิญ
กูโดนเหมือนมึงเลยสัตว์
อ่ะคราวเนี้ยมึงหาปลั๊กให้เจอแล้วกัน
ปลั๊กอยู่ไหน
ลองหาดูอยู่ด้านหลังไอ้นั่นน่ะ
พี่โต
ฮะ
นี่มันเป็น
สัตว์บ้า
ปาฏิหาริย์เลย
บริหารพี่แดกครับรสชาติเป็นไงครับ
ไอ้เหี้ยกูลืมว่ะพี่แดกทำไงวะ เฮ้ยก็
พี่แดกมึงติดอ่างเลย
แล้วพี่แดกเสียงไอ้นี่เขารู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกสำเนียงโดเรมอน
แล้วอะไร
เฮ้ยอย่าเพิ่งคุยไอ้เหี้ยปลั๊กไม่อยู่ไหนวะเนี่ยพี่
ไอ้เหี้ยกูทำเองได้อ่ะกูรู้แล้วกูลืมเหี้ยอะไรไอ้ป๊ามาตีไข่หน่อยเฮ้ยไอ้ป๊าตีไข่ใช่ไหม
ตีไงไข่
เฮ้ยไม่โดนไม่โดน
เราจะใช้ไข่สองฟองแล้วคราวนี้ตีอ่ะตีอย่าให้ตีอย่าเหมือนไข่เจียวนะ
ตีให้มันแบบพอแค่พอเข้ากันไม่ต้องให้มันละเอียดแบบ
ตี ใช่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 
สีเหลืองไปหมด หอมน่ากินมากเลยอ่ะ
จริงเปล่า
ไม่จริง
เอา
เอ้าไอสัตว์ใครใส่หนังมาเนี่ย
ฮะ
พี่ใส่หนังด้วยเหรอ
ใส่เลยตีอันนี้เสร็จยัง
เรียบร้อยครับ
คราวนี้เอาไอ้เหี้ยเนี่ยทิ้งขยะให้หน่อย
พูดเหมือนมีเหี้ยอะไรสักอย่าง
พูดเหมือนให้กูทำอะไรสักอย่าง
ไม่ใช่เมนูออกยังเนี่ยเออ
ข้าวหน้าไก่ป๊อกกี้
โอ้มันง่ายไป
ขอแบบเท่ๆนะ
เออขอแบบเท่ๆหน่อย
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยญี่ปุ่น
ปุ่นนะ
โอยาโกะ โอโร่ไหมโอยาโอยาป๊อกด้ง
เออ
ได้เหรอเฮ้ย กินไหมพี่
เสร็จ
โอ้โหแล้วเอาไปลงด้วยอ่ะ
มันไอ้นี่ความร้อนความร้อนความร้อนมันสูง
ฆ่าเชื้ออยู่แล้ว
อ่ะปะชิม
ทำหน้ามาด้วย
อืม
รสชาติ
ทำไม่เล่นหรอ เปล่าแล้ว อร่อย
ก่อนใส่อะอร่อยฮะ
อืม
อร่อยกว่าเดิมใส่เอาคันชี่ไป
ชีวิตมีความสุขมากเกินไป
ตักลงมาเลย
ขอขอ
แล้วตักเป็นแบบตักเป็นพร้อมไม่ได้เหรอ
เฮ้ย
ก็มันเกิดขึ้นไปแล้วเฮ้ยแม่งเหมือนสามเกลอเลยวะ
น้ำตาลทรายคิดว่าเป็นน้ำตาลทรายเลยอุ้ยเหี้ยกลิ่นกลิ่นไอ้เหี้ยป๊อกกี้ข้าวขึ้นเลย
อืมโอเคไม่ใช่กระเทย
โหกลิ่นแม่งหวานมาเลยแบบพี่
ไอ้เหี้ยใครเอาชมพูใส่วะ
โอ้โห
ครึ่งนึงก่อน ตอนนี้ก็รอประมาณสามสิบวิ
ระหว่างรอทำอะไร
ก็
เออพี่ผมยังไม่ได้คิดท่าแปะมือเลย
หันหลังมา
นี่เราเราจะไม่จับมือกันแบบอย่างนี้ไม่จะไม่เอาจับอย่างนั้น
โอ๊ย
แล้วก็ลูบมาลูบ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  จบพอไม่ต้องเยอะโอเคไหม
สุกแล้วอ่ะเอาไข่มา
มันสภาพมันดูน่าน่ากินเลย
หน้าแดกที่เหมือนอ้วกเลยพี่
นี่กลิ่นแม่งหวานเกินว่ะ
อืม
ใครแม่งใส่ครีมทาตัวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดจานกันเอาจานมา
กูว่ามันเหมือนอ้วกอะน้อง
รอเหี้ยอะไรพี่
โอยาโกด้งมันก็ต้องราดหน้าใช่ไหม เยี่ยมึงนึกถึงปลาวาเลยนะ
ทำไมมึงทำเหมือนไอ้นี่เลยวะไอ้เขาเรียกไอ้ข้าวแกง
เหมือนขี้
อ่ะเสร็จแล้วชื่อเมนูครับ ไม่รู้
โอยา ป๊อกดง จริงจริง
เอาไปเราไปกินกันดีกว่า
แม่งกลิ่นข้าวกูนึกว่ากลิ่นขี้ เหี้ย
กินขี้หอมขนาดนี้เลย
ไม่
โอเคนะครับเมนูของเราเสร็จแล้วนะครับผมเป็นไงบ้างครับน้องปาร์คเห็นแล้วเล่นกีฬาเก่งเลยนะ
เห็นแล้ววิ่งเลยวิ่งวิ่งไปเข้าห้องน้ำเลยพี่
อ่ะ กูให้เกียรติให้เกียรติแขกรับเชิญเชิญกินก่อนเลย
โอ๊ยทำไมพี่ทำไมเราไม่แบบหมุนแล้วหลอกว่าแบบเราได้กระเทียมเจียว
มา
ไม่
พี่ก็บอก
นั่นแหละไก่ชิ้นโต
อืมอร่อย
ใช่เหรอ
เออลองชิมดูอร่อยเลยพี่ อืม
เฮ้ยมึงอร่อยตัวสั่นเลยเหรอ
โอ้โห
เป็นไงอร่อย
อืม โอ้โห
อร่อยเฮียมึงซึ้งเลยเหรอโต้
คุ้มเลย
โหยิ่งมึงกินอาหารแล้วหน้าแดงอ่ะ
แล้วมึงเอาไม้ไปไหนเอาไม้มานี่
เออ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 โทษโทษอร่อยไหม
อยากลอง ไอ้เนี่ยคือปกติอ่ะมันจะหวานจากหัวหอม
อืมแล้วก็ซอสมัน
แต่คราวนี้พอมีป๊อกกี้แม่งไม่ได้หวานอย่างเดียวแม่งมีกลิ่นด้วยกลิ่น
กลิ่นข้าวอ่ะ
เหมือนชมพูอ่ะ
ครีมอาบน้ำอ่ะ
อร่อย
มันยังดีที่มันมีไข่นิดนึงไข่มันช่วยนิดนึง
ช่วยเหี้ยเลย
ให้มันกลมกล่อมอ่ะ ข้าวตำข้าวตำ
ที่มันของวันนี้ต้องกินกับข้าวอะ
อืมต้องกินกับข้าวในญี่ปุ่นนะ
อืมมันตื่นยาก
กู ไอ้เนี่ยกูขอให้เรตติ้งเลย กู
อ้าวเต็มสิบให้เลย
กู ไม่ให้เลขเดี๋ยวกูจะให้ดีกว่าข้าวผัดเอ้ยไม่ใช่ที่อยากข้าวผัด
โหให้เอาข้าวผัดอีกอะ
เออข้าวผัดมันอร่อยนะเว้ยไอ้ที่นี่มันคือแบบกินต่อไม่ได้อ่ะลองรีวิวรสชาติอาหารเนี่ยขอแบบเป็น เหมือนแบบเดินอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วเจอร้านอาหารทำไอ้เหี้ยนี่แดกอ่ะ
ไม่เข้าครับถ้าผมเจอถ้าผมได้
ไม่มึงต้องเข้าไง
เออผมได้กลิ่นแค่นี้ผมก็ไม่เข้าแล้วจริง
มึงต้องเข้าวันนั้นมึงจะไปกินราเมงใช่ไหมราเมงที่อร่อยที่สุดในย่านอ่ะ
ๆเออ
แต่ว่า พ่อค้าบอกว่าราเมงหมดครับ
เดี๋ยวมีแต่นี้
มีแต่ไอ้เหี้ยเนี่ยให้มึงแดกอ่ะแล้วมึงหิวมากมึงไม่ได้กินข้าวมาสองวันแล้ว
เหลือเสร็จ
ผมเดินออก
ขอรีวิวเลย มีร้านเดียวได้ร้านอื่นโดนระเบิด
แล้วเอาตรงคือแบบผมว่ามันเป็นมีความเป็นญี่ปุ่นสูงนะแบบตอนแรกที่กินอ่ะ
ก็ป๊อกกี้มาจากญี่ปุ่น
ไม่คือตอนที่กัดไปครั้งแรกไอ้ไอ้เฮียป๊อกกี้มันยังมาไม่เยอะไงมันยังได้แบบไอ้เฮียซอสอะ
มึงมาไม่เยอะเหรอทำไมกูมาเยอะเลยวะป๊อกกี้อ่ะ
ป๊อกกี้ผมมาทีหลังอะพี่ลองอ่ะไปทีไอ้ทางเผื่อไม่ชัวร์
กูมาแต่แรกเลยป๊อกกี้อ่ะ
อ่ะพี่ไปไปทีนึงเผื่อไม่ชัวร์พี่ลองคิดว่าพี่กินของหวานนะว่ามันก็อาจจะลองลองดิเหมือนกินของหวานอันนี้เค้กหน้าไก่เป็นไงเปลี่ยนไหม
ไม่ไม่ ไม่ใช่ของหวาน
เค้กหน้าไก่
เค้กหน้าไก่ กูว่าร้านเนี่ยชื่อเมนู
อืมเค้กหน้าไก่
เค้กหน้าไก่
แต่ไม่อร่อยเดี๋ยวคุณกินไม่พักเลยนะกินเพราะเสียดายเลยนี่กินเพราะอะไร
อืม กินเพราะเสียดายกูหิวคราวที่แล้วอ่ะ มันยังนิดเดียวนะเว้ย มันมีแค่ข้าวไง
มีข้าวกับไข่
ไอ้เหี้ยนี่มีทั้งไก่ทั้งข้าวมีไข่ด้วย
อืมได้อยู่
ได้เฮียอะไรนี่ไม่ใส่ป๊อกกี้อร่อยเลยครับไม่ต้องเอาป๊อกกี้มาใส่นะไม่อยากเสลอเอามาใส่นะไอ้เฮียมึงดูดูดูแล้วมึงอยากใส่นี่กูตบนะ
มึงโทษใครไม่ได้มึงต้องโทษตัวเองที่มึงหมุนโดน
ตัวตัวเองเพราะมึงหมุนหน้า
อืมก็มึงหมุนละ
ก็ไม่ไม่ตัดคลิปแรกผมหมุนใหม่อ่ะ
ไม่ไม่เอา
ไม่
มึงหมุนไม่โดนอ่ะ
ขนาดกูเทที่แล้วกูหมุนได้หมูยอกูได้น้ำโค้ก
อันนี้จะเลยเหรอ อ๋อคุณ
ไม่ใช่คราวที่แล้วอ่ะคือกูหมุนไงกูกดแล้วกูได้หมูยอ
เออ
กูก็เปลี่ยนให้อ้ำกด แล้วมันได้เป๊ปซี่กูก็เอาหอยอ้ำ แล้วกูก็บอกว่าไอ้เหี้ยเทปแรกไอ้สัตว์ไม่ได้เป๊ปซี่มันจะมีคนดูอ่ะ
เอ้ยกูมันพูดมากไปหน่อย
มันพูดมากไปหน่อย
ต้องมีอะไรเอาอุ่นปาก
โอเค
มึงจะกลับใช่ไหมฝากเอานี้ให้เมียมึงกินด้วย
พี่เก็บไว้ดีกว่า
ของดีเดี๋ยวเก็บไว้เถอะ
โอเควันนี้ก็
กินไม่ได้นะครับ
จบไปแล้วกับเค้กหน้าไก่แม่งหวานนี่ไข่ ปกติกูไม่ชอบป๊อกกี้รสนี้อยู่แล้วนะ
วัน
มิ้นมามาจะ
ถ้าเป็นคิดแคทชาเขียวน่าจะดีกว่า
มันก็เฮี้ยเหมือนกันเนี่ยกินไม่ออกเลยมันจะดีได้ไงเนี่ย
ก็ไม่มา
ถ้าจะเป็นคิดแคทชาเขียวมึงได้กินขี้ของจริงอ่ะ
อืม
เออพี่
ยังดีไม่ได้ผงโอริโอโชคดีนะเนี่ย
มี โชคดีเฮี้ยอะไรพี่
โอเค จบแล้วมีอะไรฝากไหมปั๊บ
ฝากช่องช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
จะมาป่ะโคซีเนี่ย
ผมมาคงมาอีกแน่ๆนะครับแต่ก็ครั้งนี้ผมมาเนี่ยผมไม่รู้เรื่องนะว่าผมจะได้มาถ่ายคลิปเนี่ยตลอด
มึงเข้าบ้านเท่ากับมึงเข้าร้านอาหารแล้วอืม
ร้านร้านอาหารขายเฮียอะไรเงี้ย
เดี๋ยวอันนี้อิซากายะไง
อืม
อิซากายะ
ไม่ใช่ไอ Chef's Table
จริงๆวันนี้จะทำอันเนี้ยจะทำซูชิให้กินต้องซื้อข้าวญี่ปุ่นนะย่างหมู
อืม
ใส่ซอสน่ากินนะ
เออน่ากิน
เฮ้ยรวมมาเทปหน้าครับ จะเป็นอาหารอะไรต่อไป แล้วก็แขกรับเชิญเป็นคนไหนต่อ วันนี้เราได้ดีกรีนักบาสจากเอแบกมาญี่ปุ่นเอ้ยขออร่อยแบบญี่ปุ่นหน่อยอ่ะมา
เขากินได้ไหมเนี่ย
กิน
กินอีกเหรอ
ใช่แล้วมึงมึงตบแล้วมึงพูดเลยคำคำอร่อยญี่ปุ่นนะมึงนึกออกยัง
นึกออกนึกออกแล้ว
นึกออกแล้วใช่ไหมอ้าวหกอีกไอ้สัส เออ
เฮ้ยน่าชื่อ
เออแม่งเรียนศิลป์จริง ลืม
ตอนที่เราถ่ายอยู่นี่คือบอสตันกับดัลลัสมันเกมหกแล้วนะ
เกมหกไปว่าสามสามแล้วพี่
สามสามแล้วไคลี่ยิงสามแต้มประมาณสี่สิบลูก พาทีมชนะเลย
มึง Space Jam เว้ย
ร้อยยี่สิบคะแนนนะพี่
มึงคนเดียวอ่ะเนี่ย
คนเดียวร้อยยี่สิบคะแนนนะ
Space Jam เลยอ่ะ